สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบีมจะมาสอนในหน่วยที่เจ็ด เรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหัวข้อเรื่องการแสดงความจงรักภักดีค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการแสดงความจงรักภักดี ต้องทำอย่างไรบ้างคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้กันไหมนะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ การแสดงความจงรักภักดีเราสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ เช่น การแสดงความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ เมื่อเด็กๆเจอพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง เด็กๆจะต้องยืนตรงค่ะ เด็กชายก้มโค้ง เด็กหญิงถอดสายบัว เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ การลงนามถวายพระพร หรือถวายพระพรชัยมงคล เป็นการให้ประชาชนทุกคนได้ลงนามเพื่อถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ และเมื่อเราได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี เราทุกคนจะต้องยืนตรง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ หรือเป็นการแสดงความจงรักภักดีอีกหนึ่งอย่างค่ะเด็กๆ วันนี้ครูบีมก็นำเพลงสรรเสริญพระบารมี มาเปิดค่ะ เด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องยืนตรง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกรานโลกพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักรีน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบา น ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริดัง หวังวรหารือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
วันนี้ครูบีมก็ได้นำกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เด็กๆอยากเล่นกันไหมคะ อยากใช่ไหมคะ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้ก็คือ การเคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเพลงค่ะเด็กๆ เอ๊ะ มีเด็กๆคนไหนเคยเล่นแล้วบ้างคะ อ่า งั้นวันนี้เราไปเล่นพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ กติกาการเล่นนะคะเด็กๆ เมื่อถึงท่อนเพลงที่มีจังหวะเร็ว เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็ว ตามจังหวะเพลงนะคะ แต่เมื่อถึงท่อนจังหวะช้า เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าตามจังหวะเพลงค่ะ เป็นไงคะ เด็กๆทำกันได้ใช่ไหมคะ แล้วเราไปเล่นกันดีกว่าค่ะ เตรียมพร้อมนะคะเด็กๆ ครูบีมจะเปิดเพลงแล้วนะ มาแล้วค่ะ จังหวะเริ่มช้าก่อน เร็วแล้วค่ะเด็กๆ เริ่มช้าแล้วค่ะ เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เร็วแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้ สนุกใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงนะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างคะ การลงนามถวายพระพร ใช่แล้วค่ะ มีอะไรอีกคะเด็กๆ เมื่อได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี เราจะต้องทำอย่างไรคะ ยืนตรงเก่งมากค่ะ แล้วมีอะไรอีกหนึ่งอย่างคะเด็กๆ การแสดงความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ กิจกรรมในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ ไว้โอกาสหน้าครูบีมจะหากิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกนะคะ วันนี้ครูบีมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ